เป็นชอสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์ครับ สวัสดีครับ ครับ เรามาดูนะครับสถานการณ์เช้าวันนี้นะครับ เราเห็นอะไรกันบ้างนะครับ เช้าวันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเริ่มจากดาวโจนส์นะครับ จะเห็นเลยครับดาวโจนส์วันนี้ลบนะครับ ลบ สามร้อยเก้าสิบแปด จุดหรือจุด แปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับไหนก็ตามในการที่ดาวโจนส์ลบเนี่ยเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อตลาดหุ้นเอเชียและตลาดหุ้นไทยในเช้านี้จะเปิดมาเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ตามเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยของเราเมื่อวานนี้ลบต่อนะครับ แล้วก็ลบแบบที่น่ากลัวด้วยเพราะจะเล่นลบจนหลุด หนึ่งสองสี่ศูนย์ เนี่ยนะครับ และเป็นการติดลบหรือลงจากการที่ทั้งต่างชาติและกองทุนช่วยกันขายนะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญที่ต้องย้ำเลยว่าต้องระวังนะครับว่าต่างชาติกองทุนช่วยกันขายในโอกาสที่กดดันที่จะย่อตัวลงเนี่ยมีความเป็นไปได้มากเดี๋ยวเราดูความต่อเนื่องนะครับว่าทั้งต่างชาติกองทุนยังคงขายต่อเนื่องกันต่อหรือเปล่านะครับ มาดูในภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่เรามาดูภาพของตัวดาวโจนส์เทียบกับเซ็ตกันนะครับ ว่าดาวโจนส์เทียบกับเซ็ตตอนนี้ภาพเป็นยังไงนะครับ ภาพดาวโจนส์เนี่ยถึงแม้เช้านี้จะลบนะครับ แต่ก็ตามในทรงดาวโจนส์ยังเป็นทรงเดิมๆนะครับ ทรงเดิมคือว่าเป็นการ sideway up แกว่งตัวขาขึ้นนะครับ สร้างยอดฐานยกสูง และการปรับตัวย่อตัวลงมาตรงนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่เราจะเคยพูดกันบ้างแล้วนะครับ ว่าสัปดาห์นี้ดาวโจนส์อาจจะมีการชะลอตัวเนื่องจากว่าใกล้ overbought และสุดท้ายพอ overbought แรงจริงเนี่ยพอ Stochastic กับ overbought ที่เห็นเนี่ยดาวโจนส์ก็เริ่มปรับตัวลงนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นกันต่อนะครับว่าการปรับตัวลงของดาวโจนส์จะต่อเนื่องหลายวันหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบเดิมๆเนี่ยดาวโจนส์ก็จะปรับตัวต่อเนื่องอาจจะไม่เกินสัปดาห์นี้
อืม
แล้วก็อาจจะเด้งขึ้นในภายสัปดาห์นี้เลย หรือเข้าภายสัปดาห์ก็เด้งขึ้นใหม่ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการปรับตัวแบบเดิมๆของดาวโจนส์เนี่ยเลวร้ายสุดไม่ควรจะย่อต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันนะครับตรงที่ประมาณใกล้ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าดาวโจนส์เกิดเก่งจัดเนี่ยจะรับอยู่ตรงใกล้ๆ สี่หมื่นเก้าพัน เลยก็ได้นะครับก็คือตรงใกล้ค่าเฉลี่ย สิบ วันเลยนะก็ตามเดี๋ยวต่อรอดูต่อนะครับถ้าไม่เก่งมากๆเนี่ยรอบนี้อาจจะย่อไปถึงค่าเฉลี่ยระดับ ยี่สิบห้า วันได้นะครับแต่ก็ตามแนวรับ ยี่สิบห้า วันสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแนวรับนี้เกิดรับไม่อยู่ดาวโจนส์ปิดใต้ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย มามากๆเนี่ย โอกาสที่จะย่อมาหาระดับใกล้ๆฐานเดิมแถว สี่หมื่นแปดพัน อาจจะขึ้นได้ หรือถ้าเกิดเลวร้ายมากๆลงแถว สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันเนี่ย โอ้ตรงนั้นคงจะไม่ใช่แหละครับดาวโจนส์ที่เราเห็นตรงนี้อาจจะมีโอกาสจะเปลี่ยนสภาพ
อืม
เป็นเสี่ยงขาลงได้นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเคยหลุดค่าเฉลี่ยระดับ ยี่สิบห้า วันลงหา เจ็ดสิบห้า วันรอบนั้นเสี่ยงขาลงแต่รอบที่แล้วเนี่ยตอนที่เกิดขึ้นตอนช่วงเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยโชคดีมากที่เป็นขาลงแค่สั้นๆแค่ไม่ถึงเดือนแล้วก็กลับมาใหม่สังเกต เอ็ม ซี ดี ครับใต้ศูนย์ไม่นานนักแล้วกลับมาใหม่ นี่มาลุ้นแล้วครับว่ารอบนี้จะลงลึกไหมดาวโจนส์ถ้าโจนส์ลงลึกเนี่ยนะครับหลุดค่าเฉลี่ยระดับ ยี่สิบห้า วันแถว สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เนี่ยความเสี่ยงที่เซ็ตจะถูกกดดันให้ย่อตัวตามจะมีความเป็นไปได้เพิ่มมากขึ้นเลยครับที่เซ็ตเซ็ตเขาเนี่ยเซ็ตของเราก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเป็นขาลงอยู่แล้วเนี่ยเจอดาวโจนส์ลงด้วยเนี่ยอาจจะถูกกดดันให้ย่อตามได้ง่ายเลย ภาพของเซ็ตจะเห็นนะครับว่าเดิมทีเราเคยพูดว่าโอ้ยเขาแกว่งเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับตั้งแต่พฤศจิกาปีแล้วเนี่ยโดยมีฐานรากใกล้ๆ
อืม
หนึ่งสองสี่ศูนย์ และกรอบบนเนี่ยที่ถ้าจะขึ้นจริงๆต้องทะลุ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ใช่ไหมครับมาตอนนี้เขาเลือกข้างชัดเจนแล้วครับเขาเลือกทางลงครับ เขาหลุดกรอบล่างลงมาแล้วหลุดใต้ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ชัดๆเมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งสองสามห้า นะครับ ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับว่า
อืม
เขาจะเด้งกลับได้ไวไหม เพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วถามว่าเป็นขาลงใช่ไหมใช่ขาลงและหลุดกรอบล่างด้วย แต่ก็ตามก็มีสัญญาณ oversold ระยะสั้นของ Stochastic นะนิดหน่อยค่า K อยู่ที่ สิบเจ็ด โอกาสที่จะเด้งสั้นพอเป็นไปได้ แต่ก็ตามในการมีขาลงอย่าหวังมากนักนะครับก็จะเด้งแล้วไปขาขึ้นไม่ใช่ครับเด้งสั้นแบบขาลงนะครับตอนนี้ต้องลุ้นว่า oversold แล้วอาจจะ oversold อีกก็ได้เพราะมันเป็นขาลงนั่นเอง นะครับอาจจะมีการ oversold ต่อจนหลุด
อืม
หนึ่งสองสามศูนย์ หา หนึ่งสองหกศูนย์ ก็อาจเกิดขึ้นได้ก่อนที่จะเด้งนะครับเพราะว่าขาลงเนี่ย oversold เกิดได้หลายวันนะครับไม่จำเป็นว่า oversold แล้วจะต้องเด้งทันทีเสมอนะครับอันนี้ต้องลุ้นกันนะครับรอบนี้จะเด้งได้เร็วไหมหนึ่งสองสามศูนย์เด้งไหมหรือจะเด้งที่หนึ่งสองสองศูนย์แต่ระวังให้ดีนะครับเหตุการณ์ที่เราเห็นบ่อยๆคือเด้งเช้าบ่ายลงอันนี้ท่านต้องระวังให้ดีเพราะว่าเซ็ตเป็นขาลงนะครับอย่าไปคาดหวังว่าจะฟื้นขึ้นได้เร็วนะครับคงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
อืมอืม
มาดูในภาพใหญ่ภาพนึงครับในภาพใหญ่เรามาดูในภาพของตัวต่างชาติและกองทุนนะครับอย่างที่เคยพูดไว้นะครับว่าตราบใดที่ทั้งต่างชาติและกองทุนช่วยกันขายเนี่ย
ครับ
โอกาสที่เซ็ตจะฟื้นขาขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ต่ำมากเพราะว่าการที่เซ็ตจะขึ้นเป็นขาขึ้นจากการที่กองจากการที่นักลงทุนรายย่อยซื้อเนี่ยมีความเป็นไปได้ต่ำมากเลยนะครับถ้าต่างชาติกองทุนช่วยขายโอกาสที่เซ็ตจะย่อตัวต่อจะมีความเป็นไปได้มากนะครับถ้าเซ็ตจะฟื้นขาขึ้นอย่างน้อยที่สุดจะต้องมีต่างชาติหรือกองทุนซื้อไม้หนักๆอย่างต่อเนื่องถึงจะฟื้นตัวขาขึ้นได้นะครับหรือน้อยก็ตามการเด้งสั้นๆก็เช่นเดียวกันอย่างน้อยสุดก็ต้องมีการซื้อของต่างชาติหรือไม่กองทุนซื้อไม้หนักเซ็ตถึงจะพอเด้งได้บ้างนะครับ ก็คงต้องลุ้นแล้วครับว่าต่างชาติและกองทุนที่ขายกันเยอะๆตอนนี้เนี่ย ทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วระยะสั้นเขา oversold ทั้งคู่นะครับเขาจะสามารถเด้งสั้นให้เราเห็นได้บ้างไหมในช่วงเร็ววันนี้คือต้องมีการซื้อกลับบ้างนะครับแต่การซื้อกลับที่บอกจะเป็นฟื้นขาขึ้นจะต้องซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องและความฝันอันสูงสุดที่เคยเกิดปีที่แล้วที่เซ็ตขึ้นเป็นหลายเดือนเนี่ยก็มาจากที่ต่างชาติและกองทุนช่วยกันซื้ออย่างต่อเนื่องถึงขึ้นขึ้นหลายเดือนได้ปีแล้วเคยเกิดนะครับแต่ก็ตามตอนนี้เป็นภาพที่ทั้งสองฝ่ายต่างชาติคุณช่วยกันขายอันนี้เป็นภาพที่ต้องระวังครับ
ครับ
มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูในภาพใหญ่ที่เราจะดูกันคือภาพของค่าเงินบาทค่าเงินบาทเองต้องบอกนะครับว่า
อืมอืม
มีเขาเรียกว่าตอนนี้ปรับตัวสอดคล้องกับการขายต่างชาตินะครับต่างชาติขายเซ็ตลงค่าเงินบาทอ่อนโอ้มาก็เลยเสริมทางลงเลยค่าบาทอ่อนค่านะครับในอ่อนค่าในระดับที่ขึ้นมาพ้นค่าเฉลี่ยระดับสิบวันยี่สิบห้าวันอีกครั้งและตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง โดยประมาณนะครับตอนนี้ก็ดูว่าการอ่อนค่าค่าบาทเนี่ยจะอ่อนค่าต่อเนื่องไปถึงระดับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ยอดเดิมหรือจะขึ้นไปถึงระดับ สามสิบสอง ค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันหรือเปล่าถ้าขึ้นไประดับ สามสิบสอง หรือเกิน สามสิบสอง นี่ชัดนะครับนั่นคือเปลี่ยนล้มหลักเป็นอ่อนค่าเลยแบบนั้นถ้ามันมาพร้อมกับต่างชาติขายต่อเนื่องพร้อมกับค่าบาทอ่อนค่าจะเป็นน้ำหนักเป็นอ่อนค่าด้วยนั้นอันตรายเพราะเซ็ตอาจจะย่อตัวต่อได้มากเลยนะครับแต่ถ้าต่างชาติขายค่าบาทอ่อนแต่ก็ยิ่งอ่อนเพชรจุดสำคัญคือหลุดอ่อนจนเกิน
ครับ
สามสิบสอง ขึ้นไปอันตรายมากนะครับ
อืม
เอาล่ะมาดูน้ำมันครับน้ำมันกลับกลายว่าน้ำมันเนี่ยที่เห็นเคยย่อๆลงๆนะครับตอนนี้น้ำมันมันจะทำท่าจะฟื้นเป็นขาขึ้นเลยครับตอนนี้เราเหมือนกับว่าเราจะกลับสู่ยุคน้ำมันแพงอีกแล้วนะครับภาพนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่า
อืม
เอ็ม เอ ซี ดี ของน้ำมันเบรนท์เนี่ยเหนือศูนย์มาแล้วสามวันนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันเบรนท์เนี่ยตอนนี้
อืม
หกสิบห้าจุดสี่
โอ้โห
เนี่ยมันผ่านแนวต้านค่าเฉลี่ย
อืม
สิบ ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า วันไปเรียบร้อยนะครับกำลังแตะแนวต้านสำคัญคือ หกสิบหก หกสิบหก เนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยว่า หกสิบหก ถ้าผ่านและดันยืนได้ขึ้นมาเนี่ยโอ้คราวนี้อาจจะเป็นภาพของการขึ้นยาวๆเลยสำหรับน้ำมันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเอาละสองชั่วโมงไม่ผ่านแล้วย่อลงมาก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าย่อแล้วจะเป็นย่อแบบพักชั่วคราวแล้วขึ้นต่อไหมท้ายสุดจะผ่าน หกสิบหก หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นย่อแบบ sideway ทรงๆไม่เกิน
อืม
หกสิบหก แต่ก็ไม่หลุดใต้ หกสิบสอง หกสิบเอ็ด อันนั้นก็เป็น sideway ทรงๆแต่ว่าถ้าเป็นการเขาเรียกว่าปุ๊บปั๊บเปลี่ยนเทรนด์แต่จะยากนะยากเพราะเพิ่งเอขาขึ้นคือการหลุดใต้ หกสิบเอ็ด ลงมาถ้าปิดใต้ หกสิบเอ็ด ลงมานั่นคือเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยหลอกว่าจะขึ้นแต่สุดท้ายกลับเป็นลงอันนั้นอาจจะเกิดยากหน่อยเพราะตอนนี้เพิ่งเริ่มขึ้น
ครับ
เอ็ม ซี เพิ่งเหนือศูนย์มาแค่สามวันนะครับ จะเห็นนะครับว่าการที่น้ำมันมันขึ้นเนี่ยไอตัวของจริงๆกลุ่มพลังงานของเราเนี่ยมันขึ้นมาก่อนราคาน้ำมันโลกแล้วตอนนี้กลุ่มพลังงานของเราเป็นขาขึ้นนะครับเป็นขึ้นที่ตอนนี้แตะใกล้ๆค่าเฉลี่ยระดับสองร้อยวันแล้วก็ย่อตัวลงมาคล้ายๆกับส่งน้ำมันเบรนท์เลยนะก็ต้องมาดูกันต่อว่าไอตัวของกลุ่มพลังงานเราเนี่ยรอบนี้เนี่ยเขาจะพักตัวชั่วคราวขึ้นนะถ้าชั่วคราวขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องไม่หลุดไอ้
อืมฮึ
หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ลงมานะครับอันนั้นไม่มีปัญหาคือไม่หลุดค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันคือค่าเฉลี่ยเส้นล่างสุดนั่นแหละนะครับแต่ถ้าไปต่อชัดๆก็คือพักชั่วคราวนะแล้วก็ทะลุ
อืม
หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ขึ้นไปอันนั้นก็คือไปกันต่อนะครับ ส่วนตัวของมาดูทองบ้างทองทองนี้ทุกคนลุ้นกันน่าดูนะครับว่าทองเนี่ยจะไปถึงไหนกันแน่เพราะว่าเขาเรียกว่าทำ
ครับ
new high ไม่ยอมเลิกนะครับตอนนี้ก็เป็นภาพของการที่เอาถึงแม้เป็นการขึ้นนะครับแต่ความที่เขาเริ่มมี Stochastic อาร์ เอส ไอ Overbought ทั้งคู่เนี่ยเขาก็เริ่มมีการพักตัวทรงๆ sideway นะครับการปรับตัวทรง sideway เนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกนะครับว่าทองคำความที่มันขึ้นแบบค่อนข้างที่จะ Overbought อยู่ตลอดเนี่ยรอบนี้จะพักตัวแบบไหนนะครับตอนนี้เอาละพักตัวเห็นแบบทรงๆมา
อืมฮึ
สองสาม วันแล้วตอนนี้ก็ดูต่อว่าเขาจะพักตัวทรงๆอย่างนี้สักพักหนึ่งแล้วทำ new high ไปต่อเลยหาไอ้ สี่พันเจ็ดร้อย เลยหรือเปล่าหรือรอบนี้จะเหมือนครั้งที่แล้วคือเขาเรียกว่าหลอกให้ตายใจแล้วก็ตบลงมาครั้งที่แล้วที่อยู่ๆก็ตบลงมาวันเดียวหลุดค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันลงหาค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันนะครับ คือทองเนี่ยถือว่าขาขึ้นต้องระวังนะครับเพราะว่าความที่มันเป็นแบบเล่น overbought ระยะ overbought เนี่ยจะมีนักเก็งระยะสั้นเนี่ยที่มีความเสี่ยงเขาอาจจะขายทำระยะสั้นได้ตลอดแต่ก็ตามตราบใดที่เขาไม่หลุดใต้ค่าเฉลี่ยยี่สิบวันแถวไม่ไปใต้ สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยถึงแม้จะย่อก็ยังไม่อันตรายเท่าไหร่อาจจะเป็นการพักตัวชั่วคราวสุดท้ายก็กลับมาขึ้นกันใหม่ได้นะครับ ส่วนตัวของ Bitcoin Future Bitcoin Future ถ้ามาดูจะเห็นนะครับว่าที่ทองเนี่ยเขาเรียกว่าขึ้นอย่างร้อนแรง
อืมฮึอืมฮึ
Bitcoin เองเนี่ย ตอนแรกนะครับปลายปีที่แล้วเราเห็นว่า Bitcoin ตอนพฤศจิกาเป็นขาลงนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มหลังจากพฤศจิกาเป็นต้นมาธันวาเนี่ยก็เริ่มทรงๆ
ครับ
sideway แล้วตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วครับจากตอนนี้จากเดิมที ที เอ็ม ซี ใต้ศูนย์ ที เอ็ม ซี ขึ้นมาเหนือศูนย์สองวันเลยนะครับ เอ็ม ซี เหนือศูนย์สองวันขึ้นเหนือค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เพียงว่าค่อยๆสร้างฐานกำลังจะฟื้นตัวขาขึ้นอีกรอบแล้วนะครับตอนนี้เหลืออย่างเดียวว่าไอ้ระดับที่เขาจะต้องผ่านต่อไปคือแสนหนึ่งจะผ่านได้ไหมตอนนี้ เก้าหมื่นห้าพัน ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ผ่านแล้วนะครับตอนนี้ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้เหลือแนวต้านถัดไปแนวต้านสำคัญคือ หนึ่งแสน ผ่านได้ไหมถ้า หนึ่งแสน ผ่านได้
อืม
ลุ้นให้พบให้ผ่านค่าเฉลี่ยทุกเส้นแนวต้านที่บนสุดคือประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน ถ้าผ่านได้แล้วสร้างยอดฐานที่สูงตลอดก็อาจจะเป็นขาขึ้นที่อาจจะเห็นการขึ้นที่ขึ้นไปเดินอีกครั้งให้เราเห็นได้เหมือนกันครับ เอาละครับมาดูตัวของ
อืมฮึอืมฮึ
ชุดที่เราจะดูกันต่อนะครับก็คือชุดของ เจ็ดนางฟ้าครับเจ็ดนางฟ้าถ้ามาดูจะเห็นนะครับว่าหุ้นเจ็ดนางฟ้าตอนนี้เนี่ยถ้ามาดูสภาพดาวโจนส์ยังเป็นภาพเหมือนเดิมที่บอกครับ sideway up แต่ sideway up ของดาวโจนส์เนี่ยวันนี้เป็นวันที่มันย่อตัวนะครับมาดูซิว่าไอ้ตัวที่เราเคยไล่ดูมาจากตัวที่แย่สุดหาตัวดีสุดเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าเรามาดูเนี่ยไอ้ตัวที่แย่สุดเนี่ยก็ยังแย่สุดเหมือนเดิมก็คือตัวของ Microsoft นะครับ Microsoft ตอนนี้ยังเป็นขาลงชัดเจนนะครับจะเป็นภาพ Dead Cross และหลุดค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันและตอนนี้ลงมาใกล้กับฐานเดิมนะครับตอนนี้ก็ลุ้นว่าตรงใกล้ฐานเดิมตรงนี้ Microsoft จะทรงตัวได้ไหมหรือจะหลุดนะครับแล้วตัวถัดมานะครับที่เป็นอาการที่ ค่อนข้างเป็นขาลงคล้ายๆ Microsoft ก็คือตัวของ Apple ครับ Apple จะเห็นภาพ Dead Cross ชัดเจนนะครับแต่เพิ่งเป็น Dead Cross ไม่นานนี้นะครับเป็น Dead Cross เมื่อตอนสักเดือนธันวานี้เองนะครับหลังจากนั้นก็เป็นขาลงตลอดภาพล่าสุดมีความพยายามจะเด้งกลับแต่เด้งกลับแล้วก็อยู่ใต้ค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันนะครับแต่ก็ตามก็ถือว่าถึงแม้มีการลงแต่ก็ยังมีสัญญาณการเด้งบ้างนะครับในช่วงวันสองวันนี้ดี Apple ที่สองสองวันนี้ Apple ยังลงต่อขอโทษ Microsoft ยังลงต่อ Apple ดีกว่า Microsoft นิดหนึ่งนะครับดีกว่าครับแต่แม้มันลงแต่ดีอยู่นิดหนึ่งนะครับ มาดูตัวที่เริ่มอาการขาลงนะครับเริ่มมี
อืม
Dead Cross เกิดขึ้นมามีสองตัวนะครับ มีสองตัวที่ชัดๆที่เป็น Dead Cross ชัดๆแล้วนะครับก็คือตัวของ Meta กับ Tesla การเดียวกันเลยครับจากเดิมทีที่เป็น Golden Cross ขึ้นอยู่ตอนนี้หลุดใต้ค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันเป็น Dead Cross เรียบร้อยสำหรับตัว Meta นะครับตัว Tesla เองก็เหมือนกันนะครับหลุดใต้เฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันแล้วเป็น Dead Cross ชัดเจนแต่ Meta ดีแต่ Tesla ดีกับ Meta เล็กน้อย Tesla ดีกับ Meta น้อยตรงที่ว่า ตัวของ Tesla ใน สองสาม วันนี้เขาเด้งกลับพยายามทดสอบแนวต้านเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวัน แต่ถ้าเป็น Meta เนี่ยมันเป็นภาพของการที่สองวันนี้ยังไหลลงต่อนะครับเป็นภาพขาลงเหมือนกันแต่ตัวหนึ่งเนี่ยเด้งกลับนะครับเป็นภาพใกล้เคียงกับตัว Apple กับ Microsoft เลยนะครับ Tesla เด้งกลับ
อืมฮึ
แต่ Meta ยังไหลต่อนะครับเอามาดูอาจจะเป็นสามตัวสุดท้ายนะครับสามตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเนี่ยเอามาดูตัวที่อันดับสามหน่อยอันดับสามเนี่ยคือตัวของ Nvidia Nvidia เนี่ยถ้าพูดถึงอันดับสามจากจากข้างบนนะครับ มาแต่ก็ไม่ถึงกับดีมากหรอกเป็นภาพของการที่ว่าเริ่มฟื้นตัวจากเดิมทีคือหลุดค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน ตอนนี้พยายามจะตีกลับให้ยืนเหนือค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบห้า วันอีกครั้งนะครับ แต่ถ้ามาดูตัวที่เด่นกว่านั้นคือ สอง ตัวหลักก็คือตัว Google กับ Amazon สอง ตัวนี้เด่นสุดโดยเฉพาะ Google เนี่ยเด่นมากเลย เพราะว่าเป็นภาพของการ Sideway up สร้างยอดฐานจุดสูงชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ทำ new high ชนะยอดเดิมด้วยนะครับ ส่วนตัวอันดับ สอง คือ Amazon เนี่ยถึงแม้แหวขึ้นแต่วัน สอง วันนี้แกก็ย่อนะครับ แล้วมีสามการวันนี้ที่ย่อเนี่ยเขาย่อแค่ดาวโจนส์เลยคือปรับตัวลงมามาหาค่าเฉลี่ยระดับ สิบ วัน ยี่สิบห้า วันอีกครั้งนะครับ ครับนี่คือจุดเจ็ดนางฟ้าครับ
ครับ อืมฮึอ่าแล้วครับเจนชอครับได้ครับเอาครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่องของเราด้วยค่ะ